รถเจ้าคือพอเพียงคักแท้คือเท่แท้นะ
เว้ยมันหายาก
จักปีแล้วเนี่ย
โอ้ยไปญาติเขาเจ้ามา
ญาติมาแต่ไส
มาแต่รถเขาเกียร์ขี่ยาอยู่บึง
บ่จักบาทนี่ซื้อมา
5,000
5,000
เรื่องเจ้าของ
เออ5,000พุ่นเด้อจ้านี่พี่น้องมาเบิ่งรถพอเพียงพอเพียงคักบ่
แต่ว่ากระบะใหญ่ก็ดีก็บ่เอามานั่นเต็ม
เออ เออ
พอดี
มาเบิ่งรถพอเพียงพี่น้องราคา5,000ก็ใช้งานได้
ครอบครัว
แต่เจ้าของเพิ่นไปได้มาแต่ไสก็บึงกาฬติ
การบึงการ โอ้ย
<laughs> เท่เท่เท่รถพอเพียง
แต่ว่าพวกนี้ยังบ่ลงมันเนาะพวกนี้ตามมันหมู่บ้านนี่
ฮะ
ราคาบุญ
รถหยังก็ต่ำ
พวกนี้ตามมันบ่มันตามพวกนี้แล้วพวกนี้บ่ลงมัน
โอ้ก็บักมีต่ำ <laughs> ก็บักมีต่ำติจ้าบ่แม่นมันต่ำกกบักมี
พวกนี้บ่ลงมันเอง
มันมีเบรกบ่ล่ะเนี่ยฮะมีเบรกบ่
นี่อยู่แต่เหยียบชีเดียวจังติด
โอ้ <laughs> มีเบรกอยู่แต่ว่าเหยียบสี่เทื่อจังติดว่าซั่นโอ้ยเบิ่งดูพี่น้องมาเบิ่งดู
ลอยน้อยประมาณ 100 100 เป็นโลกะ
รถพอเพียง แก่มันมาขาย <laughs> โอ้ย เป็นจังไดแนวบาทนี่คือเป็นจังซั่น เอาหลายรอบแล้ว มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งรถพอเพียง
ก็จะสิทาพาอยู่ใส่ไร
รถพอเพียงนี่นี่
ก็เป็นรถล้นอยากโคตรออกแล้วเน่าเนาะ
<laughs> บ่ มาเบิ่งพี่น้องบ่นั่งกันนุ่มนุ่ม นุ่มแม่นบ่
นุ่ม
รถเก๋งอายแม่นบ่รุ่นนี่
ไว้เขาปลามันกินอันที่น้ำไปหันพอนี่
เบรก เบรกก็เหยียบสี่เทื่อแม่นบ่ แล้วพี่น้องเบรกก็เหยียบสี่เทื่อว่าซั่น แล่นหันได้สูงสุดเท่าใดเนี่ย
โอ้ยต้องถาม หมาแล่นแท่งได้ก็ได้
<laughs> แล่นหันได้สูงสุดบ่ต้องถามว่าซั่นหมาแล่นแจ้งได้ว่าซั่น โอ้เยี่ยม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 
กูก็มาที่ไหนมีการอยากโคตรออกแล้วเน่าเนาะ
โอเคโอเค บ่ มาเบิ่งพี่น้องบ่นั่งกันนุ่มนุ่ม นุ่มแม่นบ่
นุ่ม
รถเก๋งอายแม่นบ่รุ่นนี่
ไว้เขาปลามันกินอันที่น้ำไปหันพอมีหรือ
เบรก เบรกก็เหยียบสี่เทื่อแม่นบ่ แล้วพี่น้องเบรกก็เหยียบสี่เทื่อว่าซั่น แล่นหันได้สูงสุดเท่าใดเนี่ย
โอ้ยต้องถาม หมาแล่นแท่งได้ก็ได้
<laughs> แล่นหันได้สูงสุดบ่ต้องถามว่าซั่นหมาแล่นแจ้งได้ว่าซั่น โอ้เยี่ยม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 
กูก็มาที่ไหนมีการ
โอเคโอเค เพื่อนๆมาเบิ่งรถพ่อเพียงนะจ้า สวัสดีจ้า รถคันนี้ราคา5,000นะเพื่อนๆเนี่ย รถพ่อเพียง ลูกค้าแกมาขายมันเนาะค่ะ ซื้อมา5,000มาสั่นค่ะ ใส่เครื่องคูโบต้า ใส่เครื่องคูโบต้ามีเบรกพร้อม โอ้นี่เบรก เบรกหรือคานเนาะนี่ มาขายมันแห้งมึงด้วยเพื่อนๆ <laughs> บ่แม่นขยะได้นี่รถ <laughs> เทพจ้า มีเบรกพร้อม มีครบเบิด พวงมาลัยอั่นพวงมาลัยแข็งปานยัง <laughs> บอกกันเนียม <laughs> มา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 เอารถเมื่อมาเอารถเมื่อ <laughs> บ้านได้จ้ารถพ่อเพียงสิกลับบ้านแล้ว ค่ะ เอาไปสตาร์ทบางไหนเนี่ย สตาร์ทบางไหนจ้าอ๋อสตาร์ทบางนี้นะคะอ๋อสตาร์ทมือนะคะเนาะ
สตาร์ทมือสตาร์ทมือ สตาร์ทมือรุ่นนี้
เอา ระวังอย่าเห็นเด่นใช้แขวเจ้าของนะจ้า โอ้ติดง่ายอยู่ตัวเนี่ย
โอ้ยง่ายแล้วเนาะ
โอ้ยติดง่ายอยู่ติดง่ายอยู่ โอ้นิ่มนิ่มนิ่มเนียบเนียบ
นี่ผมว่า นี่หัวบาทโอ้ยเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ อย่าลืมผู้ใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรหน่อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า